สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับหน้า Discord ของ Map Anime Vanguards นะครับณตอนนี้ Develop หรือว่าผู้พัฒนาใน map นี้ได้ประกาศแล้วนะครับสำหรับวันเปิดที่จะไม่ได้เปิดเร็วๆนี้นะครับ เนื่องจากว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นนิดหน่อยนะครับ อาจจะยังเสร็จไม่เร็วมาก แต่ก็เขาบอกไว้ว่าจะเป็น delay ที่ไม่นานก็คือเปิดภายในเดือนนี้แน่นอนใน นี่ตรงนี้นะครับ Hello everyone, the game is not going to be released on อันนี้นะครับวันที่5เนาะคือไม่ได้เปิดวันที่ 5 ที่จะถึงนี้นะครับเขาบอกว่ามันเป็น delay ที่ เขากลัวว่ามันจะไปเหมือนเจ้า Anime Clash ก็เลยทำให้อยากจะทำอะไรให้เสร็จก่อนเราค่อยมาเปิดทีเดียวนั่นเองนะครับนี่แล้วก็เขาบอกไว้ว่า ขอบคุณที่คอย support หรือว่าแบบประมาณว่าทำตามที่เขา request นะครับหลายๆคนก็ไปหาเพื่อนเข้า member ให้ถึงจำนวนที่เขาบอกนะครับณตอนนี้ member เยอะมาก ใครที่สนใจเล่นแบบนี้หรือว่าสนใจแบบนี้อยู่แนะนำให้รีบเข้านะครับ และอีกอย่างหนึ่ง map นี้ที่พี่รู้สึกให้ความหวังกับหลายๆ คนอวยกันก็คือ เพราะว่ามันมี Develop ของ map AA มาช่วยด้วยนะครับ ไม่รู้ว่ากี่คนนะ แต่ว่าจากที่เห็นในชื่อ Discord ตัวเนี้ยแวบๆนะครับประมาณ 3 คนที่เห็นเลยนะครับ ที่จำได้เลยเพราะว่าพี่เคยคุยด้วยนะครับสำหรับ dev เก่าเออ dev เก่าเคยคุยอยู่ เพราะว่าเจอ bug นะครับก็เลยไปให้เขาแก้ให้ ในช่วงนั้นนะเนาะแต่ตอนนี้ไม่อยู่แล้วนะครับ หาไม่เจอแล้วเขาน่าจะปรับออฟไลน์ไปแล้วเนาะ อ่ะ แล้วก็มี tester เนี่ยมีคนไทยด้วยก็คือ ใครที่ดูสังเกตชื่อ tester จะมีเป็น dev ที่อยู่ใน AA ก็คือคุณเลฟไลท์ตัวนี้คนนี้นะครับนี่เลย คนนี้จะเป็น dev คนไทยที่อยู่ใน map AA เนาะเดี๋ยวเปิดให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูคำถามกันว่าหลายๆคนถามอะไรกันบ้างเกี่ยวกับแบบนี้นะครับอุ้ยอันนี้เขาคุยเล่นกันไม่น่าเป็นไรนะครับ เดี๋ยว ไม่อ่ะไม่ ยศหายไปแล้วจบแล้วทีนี้นะครับว่าจะให้ดูซะหน่อยอ่ะเอาจริงเขาจะมียศเป็น developer ในนี้นะครับสำหรับคุณเลฟไลท์เนาะไม่แน่ใจว่าเขาชื่ออะไรนะครับขอ <laughs> ไม่เรียกแล้วกันขออนุญาตเรียกตามชื่อ Discord เนาะเห็นไหมนี่นะครับคนนี้เลยเขาจะอยู่ในดิสของ A ที่เป็น develop อ่ะคนนี้น่าจะทำโมเดลกับเอฟเฟกให้นิดหน่อยนะครับแต่มาเป็น tester ในแบบนี้ด้วยนั่นเองแสดงว่าแบบนี้น่าจะแจ่มแน่นอนสำหรับ stat ตัวละครนะครับส่วนตัวพี่คิดว่าถ้าใครชอบเล่น AA จะไม่ค่อยสนเรื่องกราฟิกแบบสุดๆนะครับก็คือถ้ามันมีอะไรที่คล้ายๆกันในขณะที่gameplay มันเหมือนกัน mechanic เหมือนกันเนี่ยอาจจะดึงความสนใจได้มาก ก็พี่รับรองความสวยของ map ได้เลย เนื่องจากว่า sneak นี่เลยนะครับคือเราจะไม่ได้เห็นเต็มตาด้วยตัวเอง แต่ว่าส่วนตัวพี่ว่ามองแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่าของมันดีนะโมเดลเนี่ยจัดได้ว่าแจ่มอยู่นะครับถึงจะไม่ได้แจ่มแบบเวอร์ขนาด AA แต่ว่าพี่รู้สึกว่า มันไม่ต้องเหมือนทุกอย่างก็น่าจะดีกว่านะครับโอเคเนาะเดี๋ยวเรามาดู FAQ หรือว่าเป็นถามตอบที่หลายๆคนสงสัยอะไรเงี้ยประมาณว่าเหมือนคำถามที่หลายๆคนถามนะครับเขาก็มาจะตอบในห้องเขาจะมาตอบในห้องนี้เนาะอ่ะนี่นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่อันแรกเลยนะครับตัวนี้เลยสำหรับคำถามแรกอันนี้นะครับมีคนถามว่านะครับไอ้เจ้า map ของ Anime Vanguard เนี่ยจะโดนลิขสิทธิ์แบบไม่ใช่จะโดนลิขสิทธิ์แบบสิจะโดนลิขสิทธิ์จาก Anime Adventure ไหมก็คือ Anime Adventure เนี่ยจะมาฟ้องไหมอะไรประมาณนี้เนาะแบบให้โดนลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะนี่นะครับเขาก็บอกไว้นะครับว่าไม่มันจะไม่เกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่า DMCA เนี่ยจะเป็นเหมือน เฉพาะลิขสิทธิ์เฉพาะแบบ บริษัทใหญ่อะไรประมาณนั้นนะครับก็คือพวกบริษัทอนิเมะดังๆนะครับเป็นพวกบริษัทอนิเมะที่มีค่ายของเขาพวกบันไดนะครับที่ยังดังที่คนรู้จักกันส่วนมากเลยเนาะไอ้บันไดเนี่ยมีทั้งลิขสิทธิ์เกมทั้งลิขสิทธิ์อนิเมะเลยนะครับอันนั้นนะจะเขาสามารถแจ้ง DMCA เราได้เนื่องจากว่าเขาเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์อะไรประมาณนี้เนาะนะตอนนี้ก็เจ้าลิขสิทธิ์ของ Anime Vanguard กลัวอย่างเดียวคือแบบที่เกมแฟมนะฮะสร้างนั่นเองเนาะเพราะว่าเกมแฟมเนี่ยส่วนมากเขาจะสร้างเกมที่เป็นลิขสิทธิ์แบบแท้นั่นเองก็คือเขามีงบเยอะนะครับมาไล่ยิงยิงยิง ยิงยิงพวกที่เขาไม่ได้ถูกลิขสิทธิ์นะก็คือเขาจะไปซื้อพวกลิขสิทธิ์จากอนิเมะต่างๆนะครับพอทีเนี้ยเขาถือลิขสิทธิ์ตัวนั้นแล้วเขาจะสามารถยื่นแจ้งเรื่องไปทาง Roblox ได้ว่าเอ้ยmap เนี้ยเขามีเป็น map เป็นเรื่องที่เขาถือลิขสิทธิ์อยู่เรียกงี้ละกันน่าจะเข้าใจง่ายที่สุดนั่นเองนี่ประมาณนี้สำหรับอันแรกเนาะนี่นะครับต่อมานะครับเป็นในเรื่องของ วันปล่อยนะครับอันนี้วันปล่อยเขาก็แจ้งมาแล้วว่าวันที่ในช่วงเดือนของพฤษภาแน่นอนแต่ว่าไม่ได้บอกว่าเป็นวันที่5แบบตรงๆนะครับเพราะว่าเขาไม่รู้จริงจนล่าสุดเขาประกาศว่าเลื่อนแบบไม่มีกำหนดแต่ว่าเปิดภายในเดือนนี้อันนี้เผื่อใครไม่รู้นี่นะครับนี่เลยเพราะฉะนั้นก็รอกันต่อไปนะครับเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตข่าวสารแบบรวดเร็วให้ละกันนะครับอันนี้มาพูดให้ฟังสั้นๆเฉยๆนะครับแล้วก็มาดูคำถามว่าหลายๆคนถามเยอะนะครับสำหรับแมปนี้ก็มีคนถามเยอะอันนี้ก็จะเป็นคำถามที่เป็น FAQ นะครับเป็นคำถามที่พบได้บ่อยครั้งหรือว่าเป็นคำถามที่โคตรจะฮิตติดจรวดนะครับ feel ประมาณว่าเอ้ยพี่ตัวนี้เก่งไหมตัวนั้นเก่งหรือเปล่าตัวไหน meta อะไรอย่างนี้นะครับ นี่นะครับมาต่อมานะครับจะมี Shiny Unit ไหมเขาบอกว่ามีนะครับมี Shiny Unit แน่นอนตั้งแต่ปล่อยเลยนะครับตั้งแต่เกมเปิดเลยแต่ว่าเขาบอกไว้ว่าจะไม่ได้มีทุกตัวนะครับนี่ not all unit will have a shiny นั่นเองนะครับนี่เขาบอกว่าจะไม่ได้มีทุกตัวเนาะอ่ะ Discord ปักไปแล้วกดคุมไอ้นี่ไม่ได้นะครับช่างมัน อ่านคำถามต่อมานะครับ จอยนะครับจะ support จอยไหมนี่นะครับเขาบอกไว้ว่าจะมีการ support จอยนอนแต่ว่าไม่ได้เปิดปล่อยมาในช่วงอัปเดตเลยนะครับก็คือต้องรอไปสักพักหนึ่งก่อนเขาจะค่อยทำเป็นคอนโซลขึ้นมาเนาะคอนโซลเนี่ยจะเป็นคนที่ใช้จอยนะครับไม่แน่ใจว่า Nintendo มีไหมแต่ก็ Nintendo ก็เรียกว่าจอยเหมือนกันเป็นพวก PS5 Xbox อะไรพวกนี้นะครับเขาจะเป็นพวกคอนโซลเนาะ คอนโซลนะฮะ แล้วก็ต่อมานะครับเป็นคำถามที่บอกว่ามีกิลไหมนะครับจะมีกิลไหมเขาบอกว่ามีกิลแน่นอนนะครับแล้วก็ จะมาในช่วงอัปเดต1กับอัปเดต2แสดงว่า ในช่วงแรกจะยังไม่มีเปิดเกมมายังไม่มีแต่น่าจะมาอัปเดต2ส่วนตัวพี่คิดว่าไม่น่าปล่อยมาอัปเดต1น่าจะอัปเดต2อัปเดต3ประมาณนี้เนาะ อ่ะนี่ก็จะเป็นคำถามหลักๆเลยนะครับที่สำคัญ2คำถามนี้ก็คือเป็น sub trait เป็นยังไงกับวิธีการหา trait reroll นี่อันน่าจะคนน่าจะสนใจกันเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะเลื่อนขึ้นมาให้ดูสักนิดนึงนี่นะครับให้มันคำแบบพอดีเนาะ อันแรกเลยนะครับ sub trait คืออะไรนะครับสำหรับคำถามตรงนี้เนี่ยหลายๆคนถามเยอะมากสำหรับระบบ sub trait เดี๋ยวขอพาไปดูก่อนว่า sub trait เป็นยังไงมันจะเป็น passive ช่องที่2นะครับอ่ะนี่เดี๋ยวเปิดตรงนี้แล้วกันน่าจะดูง่ายกว่าเนาะ ปุ๊บนี่เลยเห็นไหม sub trait จะอยู่ตรงนี้นะครับเผื่อใครถามว่า sub trait คืออะไรนะครับระบบ sub trait หรือว่า trait ที่2เนี่ยมันจะเป็นระบบที่เขาอยากจะเพิ่มมาในเกมต่างๆที่เขาเคยเล่นอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้ไปจำได้ว่าเขามาพูดหรือว่าพิมพ์ในช่องอะไรสักช่องเลยที่เขาบอกว่าเขาอยากมี sub trait ตั้งนานแล้วสำหรับหลายๆ map เนาะแต่ว่าพอมาสร้างแบบนี้เขาก็เลยยัดเข้ามาเลยนะครับอ่ะเขาบอกไว้ว่า sub trait เนี่ยจะเพิ่มนะครับแบบเพิ่มเป็นพวก support ก็คือมันตามชื่อเนาะเป็น sub trait นั่นเองก็คือเป็น part ที่ทำให้ damage dot สูงขึ้นนะครับทำได้เงินให้ได้เงินเยอะขึ้นในการฆ่ามอนครั้งหนึ่งแล้วก็การ skip wave แล้วได้เงินเยอะขึ้นก็มีนะครับก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะมี part แยกไหมที่จะเป็นแบบเอ้ยฆ่ามอนแล้วได้เงินเยอะขึ้นกับผ่าน wave หนึ่งไปแล้วได้เงินเยอะขึ้นในตัวฟาร์มเงินอันนี้ก็ต้องรอดูว่าเขาจะรวมเป็นอันเดียวหรือว่าเป็นหลายๆอันเพราะว่ารายละเอียด passive ยังไม่รู้แน่ชัดนะครับพี่ไม่ได้เป็น tester นะบอกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็สำหรับ sub trait ตัวนี้นะยังไม่แน่นอนเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับอ่ะก็ นี่นะครับนี่ sub trait ตัวนี้เนาะประมาณนี้จริงพี่ก็พูดไปแล้วเรื่อง sub trait นะครับหลายๆคนถามมาเนาะแล้วก็เขาพยายามทำให้มันสมดุลมากที่สุดนะครับแล้วก็ ในสุดท้ายเขาอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะครับนี่อาจจะมีเปลี่ยนแปลงได้เนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันเอ้ยคุมได้แล้ววะตอนแรกมัน bug นะครับ แล้วก็สำหรับ sub trait เนี่ยอาจจะเปลี่ยนการใช้ reroll เนาะจาก trait reroll เป็นปกติไปเป็นอีกอันหนึ่งนั่นนี่นะครับก็สมมุติว่าอันแรกเราใช้เป็นชาร์ตอีกอันหนึ่งเราอาจจะใช้เป็น reroll token อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับโอเคนะต่อมาไปเป็นคำถามเกือบสุดท้ายนะครับเกือบสุดท้ายแล้วเนาะก็คือตรงนี้นะครับ คำถามตัวนี้เนี่ยมันประมาณว่าวิธีการหา reroll ยังไงทำยังไงนะครับก็คือเขาจะบอกไว้นะครับว่าเขาจะทำให้มันหาได้จากพวกโหมดต่างๆนะครับหรือว่าการซื้อด้วย Robux อะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็เขาวางแผนไว้ว่าจะทำให้เจ้า trait reroll เนี่ยมีประมาณว่าแบบ ยิ่ง level up เราจะยิ่งได้เยอะขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะก็รอดูนะว่ายังไงนะณตรงนี้เพราะว่ายังไม่ชัวร์เนาะแน่นอนนะครับแล้วก็จะมีการเป็นไปลง Special Stage ต่างๆนะครับก็เป็นพวก Challenge อะไรเนาะแล้วก็จะมีเป็น Battle Pass นี่นะครับเผื่อใครไม่ทันเพราะพี่แปลถึงตรงไหน อันนี้พี่จะแปลแบบรวดรัดให้ฟังเพราะว่าถ้าแปลละเอียดเดี๋ยวมันจะเป็นแบบ translate ไปเลยแต่ว่าพี่จะแปลคร่าวๆให้ฟังให้มันแบบเข้าใจก็พอนี่นะครับ นี่เขาบอกไว้ว่าอันนี้ที่พี่บอกว่า defeating special stage ก็คือการผ่านการได้ของจากการผ่าน special stage นั่นเอง ต่อเป็น unlock battle pass นี่อันนี้ก็คือบอกไว้นะครับ ก็คือตอนนี้ยังไม่ได้เอาเข้าอะเนาะนี่นะครับ เขาบอกไว้ว่าเอ้ยที่บอกว่ามี battle pass ใน tier battle pass เนี่ยมันมีแน่นอนแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เข้ามาในอัปเดตแรกอะไรประมาณนี้เนาะ นี่เขาจะทำให้มันแบบ pay to win น้อยลงอ่ะนี่ a bit less pay to win นั่นเองก็คือให้มัน pay to win น้อยลงกับเป็นสาย free to play ได้ดีมากขึ้นถ้าเราดวงดีนะครับ วงเล็บไว้ตัวใหญ่เลยว่า ถ้าเราดวงดีนั่นเองนะครับ ในส่วนของ Challenge ก็จะมี Challenge รายวันเหมือน Anime Adventure เลยที่เราจะได้เป็น trade reroll นะครับไม่ใช่ trade reroll สิ reroll token นะครับที่เหรียญไม่ใช่สิ shard จำชื่อไม่ได้แล้วมันชื่ออะไรนะครับไอ้สำหรับ shard reroll token อะไรนั้นนะตัวนั้นนะครับ ลืมไปแล้วไม่ได้เล่น Anime Adventure เกือบครึ่งปีแล้วนะครับเซ็งจังเลยอ่ะต่อมานะครับ ระบบเทรดจะมีเข้ามาเลยไหม เขาบอกไว้ว่ายังไม่มีนะครับนี่ตัวนี้นะครับ นี่ no trading will be at in an update after release นะครับ ก็คือจะยังไม่มีเทรดเข้ามาในช่วงอัปเดตแรกๆนั่นเองอ่ะก็คือปล่อยไม่ใช่อัปเดตแรกๆสิ ปล่อยเปิดแล้วพออัปเดต1อัปเดต2เนี่ยจะมีเทรดเลยไหมยังไม่มีนะครับ น่าจะมาในช่วงอัปเดต10 ประมาณนั้นเลยนะ เพราะว่าการที่มีเทรดมันจะทำให้เกมเรียกได้ว่าเล่นง่ายเกินไปนะครับ เรียกสั้นๆได้เลยว่าง่ายเกินไป เพราะว่าถ้าข้อตกลงกันในการเทรดเขาเนี่ยจะใช้เป็นพวก เพชรหรือเลเวลยังไงก็แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวก็มีเทรดกันแทบจะทุกคนเลยนะอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับคำถามที่หลายคนสงสัยพี่ไม่ได้แปลแบบละเอียดเต็ม 100%แต่ว่าเอาที่เราเข้าใจก็พอนะครับโอเค ใครที่อยากได้ลิงก์ Discord เดี๋ยวถ้าพี่ไม่ลืมนะครับ ถ้าลืมทวงได้นะครับ เอ้ยพี่ยังไม่ให้ลิงก์ Discord เลย ทวงได้นะครับ ทวงได้นะแล้วก็วันที่เขาบอกไว้นะครับเขาไม่ได้บอกวันที่ชัวร์เนาะเพราะว่าเขาอยากทำให้มันชัวร์ที่จะไม่เหมือนไม่ bug เหมือน Anime Clash มากเกินไปนั่นเองเขาเลยทำให้ไม่ใช่เขาเลยทำให้เขาเลยไม่ประกาศวันที่แน่ชัดนั่นเองนะครับเพราะว่าไม่ชัวร์จริงๆโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ จริงๆก็จะมาสั้นๆ แต่ว่ามาแปล FAQ ซะยาวแล้วเนาะอยากอธิบายให้เข้าใจกันเพราะว่าแบบนี้เนี่ยแทบจะ pay free to play ได้เลย เพราะว่าถ้า stat เขาเหมือน Anime Adventure จริงๆ พี่เคยทำแบบไม่ใช้ unique ไปแล้วนะครับ ในการโซโล่ทุกคอนเทนต์เลยนะครับ เรียกได้ว่าทุกคอนเทนต์เลยนั่นเอง ยกเว้นในประตู tier สูงๆ ตั้งแต่ tier 12 13 ขึ้นไป อันนั้นจะต้องใช้ unique ต้นเกมเนี่ยเล่นยากนั่นเองนะครับ ส่วนพวก raid ที่พี่เคยสอนโซโล่ไป ใครที่ยังไม่ดูไปดูได้นะครับ ว่าตัวละครมันไม่จำเป็นต้องใช้ unique ก็เล่นผ่านได้นั่นเองและตัวที่พี่ใช้ไม่ได้ใช้ part ลุงด้วยใช้เป็น God Speed นั่นเองนะครับ ก็ผ่านได้เหมือนกันนะเออเนาะสำหรับ Anime Adventure แบบนี้เขาทำเหมือนเลยแถมมี sub trade ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของ Pay to Win ที่เอ้ย Pay to Win เนี่ยแม่งจะเล่นได้แบบชิวๆอันนั้นแน่นอนอยู่แล้ว คนที่เติมต้องเล่นได้สบายกว่าคนที่ไม่เติมอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเขาทำให้คนเล่นที่เติม ฟรีแบบสมมุติว่าคนเล่นคนนี้เติมไป1,000อีกคนนึงไม่เติมสักบาทแต่ว่าเก่งเท่ากันไอคนที่เติม1,000 บาทเนี่ยเขาจะเติมไปทำไมซึ่ง <laughs> เกมเขาไม่ได้เปิดมาเพื่อจะเป็นการกุศลเพราะฉะนั้นก็เห็นใจเขาด้วยนะครับว่าเอ้ยมัน pay to win หรือเปล่าเราลองดูดีๆว่าเราสามารถรี ID หา unique ได้ไหมแบบนี้ไม่ได้แจกโค้ด reroll เหมือนแบบที่เรารักแน่นอนนะครับแบบที่น้องๆรักไม่ใช่พี่รักนะก็คือแบบ Anime Last Stand นั่นแหละในโค้ดเนี่ยเขาน่าจะไม่แจกเพราะว่ามันสามารถรี ID จนกว่าจะได้เป็นพวก part โกงๆได้นะ part ที่เป็น unique หรือ part ที่เก่งพอๆกับ unique นั่นเองฉะนั้นก็อย่าไปหวังกับโค้ด reroll เราเป็นไปหาวิธีฟาร์มน่าจะดีกว่าโอเคประมาณนี้กันนะครับสำหรับ map Anime Vanguards ที่ประกาศเลื่อนแล้วก็คำถามที่พบได้บ่อยครั้งนะครับคำถามที่คนถามเยอะๆนะโอเคสำหรับ sneak ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมมากขึ้นจากเดิมนะครับเพราะว่าเขาก็ sneak ไว้เป็นในด้านของสาวในการสุ่มแค่นั้นเองเสียงนี่แบบเสียงที่คิดถึงเลยนะครับ นี่ไงถึงมันจะไม่ได้เหมือน 100% แต่ว่ามันก็เหมือนเสียงที่เราคิดถึงอยู่ดีนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับขอรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ